สวัสดีครับวันนี้มาแกะกล่องสุ่ม
ฮะ
แกะกล่องสุ่ม
ว้าวอันนี้คือตัวใหม่
อันนี้เป็นกระจก
เบบี้ทรีกระจกใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
ใช่เบบี้ทีกระจก
ล่าสุดเลยใช่ไหม
อืมใช่
อ่า ล่าสุดเราได้มากล่องเดียวนะครับ
สีฟ้า
แล้ว
เพราะว่าเราคีบไม่เป็นเดี๋ยวพี่ลินจะมาแกะ
สี
unbox ตัวนี้เฟิร์สจะแกะตัวไหน
ใช่แล้ว
สองตัวนี้
เฟิร์สแกะสองตัวนี้
คีบเอง
นี่ก็สี
โอเค
กล่องหนึ่งกับเต็มรอบ
ไงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เรา unbox ตัวนั้นก่อนของพี่ลินก่อน พร้อมยัง
ฟ้า
ลิน
ฟ้า
ไป
อ่ะของพี่ลินไปก่อนเลย
unbox ตัวนี้
อ่ะ
กลักเล็ก
ล็อกแรกล็อกแรก
เร็วจัง
เอาเร็ว
นี่คือเบบี้ทีเวอร์กระจก
อันนี้เป็นตัว
ขนม
ใหม่ล่าสุด
อ่า
ว่ามีสี
ไหนไหนมีอะไรมั่งตัวใหม่อันมีอะไรมั่ง
อันนี้ อันนี้มี
มีสามอันเหรอ
สองตัวไม่มีขวานี้ด้วย
อ๋อมีหลายสี
มีทั้งหมด10ตัว
อืม
มี secret 2ตัว
อยากได้ตัวไหน
ง่าย ตัวหน้ากล่อง ก็สีม่วง
ตัวหน้ากล่องแล้วก็สีม่วง
ก็ สีขาวแล้วก็สีเขียว
เอาเอาเอา
เอาตัวเดียวตัวเดียว
เอา
ตัวเดียว
เอาตัวเดียวไปเลย อ่ะอยากได้สีชมพู
โอ้ชีวิต เอาตัวเดียว
สีม่วง
แต่ปาว่า
สีม่วงก็ได้
ลินน่าจะได้สีม่วงนะ
สีม่วงในชีวิต
ช่วงนี้ถูกกับสีม่วงมาก
ถูกโฉลกกับสีม่วงมากเหรอ
ใช่
เออใช่แต่ว่าทุกอย่างก็สีม่วงนะตอนนี้
โอเค
เปิดดีๆกล่องน้องอ่ะ
ไป
น้องใหม่มาก น้องมาพร้อมกับเวอร์ตูจีน
ว้าวว้าว
อุ้ยซองไหนโชว์ซองน้องหน่อย
song ก็ คล้ายๆอันเดิม
มาพร้อมกับเวอร์ตุตีนนะคะ
อืม โอเคไหนดูดิ โอ้
ก็สวยอยู่ก็สวยอยู่
โห พอสวยฮะ โอเค
ก็สวยอยู่ก็ไม่ใช่ว่า
ลิน พร้อมแกะยัง
กองแกงนะ
ได้
ไม่พร้อม
พร้อมแกะเลยเร็ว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  เร็วเดี๋ยวมันจะตีดแล้ว ตีดเฟิร์สตีดให้มันมาไปเอา
เอาตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
หอมมาก
ตีดแล้วเหรอเดี๋ยวรอ ไหนไหนลินมาโชว์ดิ มาวางวาง
กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน
มาวางดิ วาง อุ้ย
ตัวที่หนูเพิ่งดูเลย
อุ้ย
อุ้ยสวยอะเอามาดูดิ
สวยอะตากิ้งได้ด้วย
หอมมากเลย
ไหนไหน
อุ้ยตากิ้งอีกแล้วเหรอ
หน้าตากิ้งนะครับ
มาเปิดถุงออกมาหอมมากเลยเหม็น
เอาไว้นู่น
ไหนอะถุง
ไปเรื่อยๆไปไป
อุ้ยอุ้ยหอมอุ้ยหน้า
เดี๋ยวชนเดี๋ยวชน
ลายหน้าใหม่ลายหน้าใหม่ลายหน้าใหม่โชว์หน้าด้วย
ไหน
ลายแก้มอะแก้มอะแก้มเป็นลายใหม่
ทำไม
แก้มเป็นลายใหม่
ก็คล้ายๆอันเดิม
พัดลมพัดแล้วแบบหอมมาก
พัดลมพัดพัดปุ๊บกลิ่นหอมเลย
นี่อันนี้คือกระจกนะคะ
อ๋อเป็นกระจก โอ้โหเราจะพกไงอ่ะ
พกไงก็ห้อยนี่ไง
เอาพกไว้ข้างกระเป๋าไง
นี่ไงมีห้อยได้นี่มีห้อยได้
พกไว้ข้างกระเป๋าได้
อุ้ยน้องนุ่มมากขนฟูปุดปุด
โอเค
ตอนแรกไม่อยากได้ตัวนี้แต่ก็โอเคอยู่
แต่ก็น้องน่ารักแล้วนะ
โอเคได้บาง
น้องเป็นอะไรนะน้องเป็นหมี
แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรป่ะตาเฟิร์สต่อ
ฮะ
วัดกล่องไหนก่อน อันนี้เฟิร์สคีบเองใช่ไหม
ใช่ตอนแรกไอ้กล่องเนี่ยเกือบลอก
ฮะ
เหรียญเดียวก็ลอกแล้วนะไอ้ตัวเนี้ย
เหรอ
ใช่
อร่อยเลยหมิ่นม่วง
ตอนที่เขามาบอกเพราะเราไม่เคยคีบที่นี่
อ๋อ
เรามันใช้สูตรเดียวกับจีนปังไม่ได้
เหรอ
ใช่ต้องกดโทรศัพท์นี่ก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อเป็นเลโก้นะครับเลโก้
ใช่ เป็นเลโก้
เลโก้แล้วสีอะไรอ่ะ
ฮะ
อันนี้คือสีดำชมพู
อันนี้เป็นคุโรมิ
คุโรมิ
ใช่
แล้วตัวนี้อ่ะ
อันนี้ก็คุโรมิเหมือนกัน
คุโรมิจะได้สีอะไรเอ้าสีเดียวกันเหรอ
ใช่สีเดียวกัน
มันเป็นหน้ากล่องหรือเปล่า
นี่
ใกล้ๆนะ
เออโอเค ไว้เฟิร์สประกอบเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายนะครับ
ใช่แล้ว
อ่ะเฟิร์ส bye bye